โอ้เจ้าไปจุดบ่ว่าน
เออข้อยไปซื้อของซื้อธูปให้แพรวพราวก็เลยแม่ค้าก็เลยว่าอั่นเอาไปอันจุดเอาไปยังธูปเอาไปอันหมอลำหลังเวทีเนี่ยว่าไปเอาไปให้ปู่เอาเอามีปู่อยู่ครับเอาดอนปู่ตาเด้ฝากไปหั่นไปบอกคนเด้อมันเพิ่นคักอยู่เด้เห็นป่ะเพิ่นคักเติบเด้หั่นบ่มาคนที่ลุกเอาบางทีนะข่อยเลยเอาเพิ่นเอาหยังไปไหว้แหน่เพิ่นว่าอยากแล้วแต่เขาก็มีขนมแดงหยังแล้วนั่นก็เลยเอาขนมแดงสามขวดกับแพรวพราวพาแพรวพราวไปว่านไล่สดไปอยู่นี่
สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นิลุย ชาแนลนะจ๊ะ ตอนนี้ค่ะกำลังเตรียมของกำลังเตรียมของเตรียมเสื้อผ้านะคะ เพื่อที่จะเดินทางทัวร์คอนเสิร์ตนะคะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็สิมีงานอยู่มุกดาหาร แล้วก็แล้วจากมุกดาหาร ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มีงานอยู่กรุงเทพนะคะ อยู่ปทุมนั่นแหละพี่น้องคะ งานเลี้ยงบริษัทที่ปทุมธานี หลังจากเสร็จก็จะยี่สิบหกมีงานที่อุบลอำเภอเดชนะคะ แล้วก็ยี่สิบเจ็ดมีงานที่อุดรนะคะ ยี่สิบแปดถึงจะได้พัก แล้วก็ซ้ำบ่ได้พักล่ะพี่น้อง เพราะว่ายี่สิบแปดก็สิซ้อมนะคะ หลังจากที่ซ้อมเสร็จ ยี่สิบเก้า ก็เป็นวันไลฟ์สดนะคะพี่น้องคะ เออ ก็เลยแบบตอนช่วงนี้ก็จะเดินสายทัวร์งานหนักนิดหน่อยนะคะ ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกล อุ๊ย ปากข่อยคือแหล่แท้พี่น้อง ข่อยกินอิหยังบางหัน ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลก็ไปให้กำลังใจได้เด้อจ้าพี่น้องขา ไปเยี่ยมไปยามไปให้กำลังใจหน้าเวทีได้นะคะ อ่า การแสดงกะประมาณนี้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ใครที่อยู่ใกล้ตรงไหนก็ไปเด้อพี่น้องไปเจอไปเจอไปให้กำลังใจทีมงานแสงทองฟินแลนด์ได้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งต้อมน้อยพี่น้องคะ ต้อมน้อยกำลังเฮ็ดหยังอยู่กับหลานนะคะ อันเมื่อคืนนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นพาบอสไปจุดธูปว่าซั่น อ่า ฝน จังว่าฝนบ่ตกก็เลยได้เล่นว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่า <laughs> พ่อแล้งกับแม่แล้งบ่คะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งค่ะ ต้อมน้อยนะคะกำลังล้างรถกับหลานนะคะ กับหลานชายพี่น้องคะ กับน้องแม็ก กำลังเฮ็ดอิหยังกันหมู่นี่คุ้นๆอยู่ สองหน้าหลานนะคะ เดี๋ยวจะพาไปค่ะ บ้านบรรยากาศ พี่น้องคะ ดอกไม้ก็สวย ดอกไม้ก็ออกดอก กำลังออกดอกสวยงามเลยนะคะ หน้าบ้านนิลุยนะคะ กองอันปูนก็มีพี่น้อง ว่าสิบอกให้เพิ่นเอาออกอยู่ นิลุยบ่ทันมีเวลาว่างอยู่จักเทื่อ เดี๋ยวจะบอกให้พี่นั่นเคลียร์ออกให้นะคะ บรรยากาศที่บ้านสวนนะคะ บรรยากาศดีมาก ก่อนจะอ่า ไปทำงานเหนื่อยก็เติมเต็มสูดบรรยากาศ อ่า เต็มปอดเต็มอกสูดหายใจเต็มอกเต็มปอด เพื่อที่จะไปสู้งานต่อนะคะ เพราะว่าการทำงานเราก็ งานเยอะเราก็เหนื่อยนะคะ แต่ เราก็ต้องสู้เพื่อความสุขของพี่น้อง เอฟ ซี มีงานก็มีเงินนะคะ เพื่อทีมงานจะได้ อยู่ดีหาเลี้ยงครอบครัวเนาะพี่น้องขา ฟังหน้าร้านได้ดังกันนี่
ล้างรถครับ สวัสดีครับ
ว่าเขาค่าแค่
โอ้แล้วคิวเงา
ฮะ
คิวเงา
ไปมาแล้วบ่นี่
ไปแล้ว คิวเงา สามล้านสี่ล้านไม่คิวเงา
ก็เลยมาล้างเอง
ล้างเอง
ดูเนาะทำหน่อย ดูดฝุ่นอยู่บ่นี่หรือว่าล้างข้างนอกซื่อ
ล้างอยู่ก็เช็ดถูนี่แหละกวดออก พอแล้วไหม เรียบร้อยแล้ว
ๆสิไปไสคือเฮ็ดดีนะ
สีเขาปรุงเลย เดี๋ยวจะ
เข้ากรุงแบบไร
เอาอยู่เมืองกรุงเนาะรถบนนอกเขากรุงก็สิ เขาเนี่ยหลายคน ไปลำอยู่ดงหลวงดงหลวงเสร็จไปมุกดาไปกทม
หมู่เจ้ากลับมาบ้านก่อนนี่บ่นี่
กลับมาเอาอาบน้ำแม่เนาะ
เออข้อยก็ว่าอยู่กลับมาแวะอาบน้ำพวกหมู่ข่อยไปรถไปแวะอาบกรุงเทพพู้นแหล้วคือ
โอ้ย สิไปอยู่ไสไปเร็วรถ ไปเป็นคนชวนไร อาบน้ำคนเราเจ็ดโมงเลยออกไป
ชีวิตหมอลำนะครับพี่น้องค่ะ บ่ได้สวยหรูบ่ได้ สำบายคือพี่น้องคิดเด้อพี่น้อง หลังจากงานมื้อนี้อยู่มุกดาหารแล้วนะคะ ไปกรุงเทพนะคะ มีงานอยู่ปทุม งานเลี้ยงบริษัทเป็นงานส่วนตัวนะคะ พี่น้องคะ แล้วจากปทุมแล้วก็จะกลับมาอุบลอีก ยี่สิบหกนะคะ ยี่สิบหกอุบล ยี่สิบเจ็ดกลับไปอุดรอีกพี่น้องคะ รอบนี้เรามีเวลาซ้อมกลุ่มปิด ยี่สิบเก้าแค่วันที่ยี่สิบแปดวันเดียว
อุบล อุบล อุดร อุทัย
โอ้ย
เอาอยู่อ่ะ ตู้ดับได้หลายคัน
กวางไปอย่างอุทัย บ่ได้มีงานอยู่อุทัยหนู
แต่หูเนาะอุดรเนาะ ล้างอยู่มั้ง ล้างอยู่รถตัวนะ
เลขออกบ่นี่บอกเลขเพิ่นบ่นี่
เอ้าไปจุดธูปในบ้านไปขอปูบ่ให้เพิ่นตกบ้านไฟเผาบ่เห็นบ่ จุดธูปแล้วปูตาน่ะบ้านนี่สามองค์มันอยู่นั่นญาสองคนปูผู้หนึ่ง ปูองค์หนึ่ง
อยู่ไส
เอาอยู่หม่องร่ำหมู่บ้านนี่ดิ แค่แต่เพิ่นตกกันตัว
มันอยู่โรงเรียนนี่ล่ะอยู่หั่น
สูงฝาก ดอนไปผลสวนปูตาบอกใหญ่นังเจ้าเฮ็ดปูซีเมนต์ปูนอันนั้นแบบดีปูตาเจ้าบัดมีไฟน้ำไฟฟ้ายังแบบ ก้นเข่าสูงเป็นมิลลินอยู่ปูกระเบื้องแบบดี
โอ้เจ้าไปจุดบ่ว่านนี่
เออพอไปซื้อของซื้อทูบไปแพ้วเข้า ก็เลยแม่ค้าก็เลยว่าเอาไปอันจุดเอาไปยังทูบเอาไปอันหมอลำหลังไว้ที่เนี่ย ว่าเอาไปให้ปูเอาเอาไม่ปูอยู่ครับเอาหนอนปูตาเด้ฝากไปหันไปบอกคนเด้อมันเพิ่นคักอยู่เด้เห็นป่ะเพิ่นคักเติมได้นั่นบ่มาคนที่ลุกเอาบางสินะ เพิ่นเลยเอาเพิ่นเอาหยังไปไหวแน่เห็นป่ะ จากแล้วถ้าเขากับพี่ขนมแดงยังแล้วนั่นเลยเอาขนมแดงสามขวดก็ไปเผาพาไปเผาไปว่านไล่สดไปอยู่นี่ ก็ได้เลขคือเลขก็เลขเลขถูกมากมาจุดอยู่เงาบักอันนั้นเนี่ยมันขึ้น เอฟซีเห็นหลายคนในตัวเงาขี้เล็กกัน เจ็ด เจ็ดหนึ่งสี่บ่
อันนี้เอาไปทานยังไง
ไปละ พอเห็นไปพอแล้วนะออกเลยครับ
นี่บ่สันพ่อแรงจุดธูปมื้อคืนฝนเลยบ่ตก
ไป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 เอาผลเลย
อาอยู่บ่ลำคือได้ลำ
เอามองมองอื่นฝนตกไม่ได้ว่านี่ฝนตกเว้ยมาขี่มาแล้วเลิกกันมาแล้วขี่มาฝนตก
พ่อแรงตัวนี้
ครับครับเอาเก็บไว้ครับนั่นเลิกกันรถไปผล
เรียนไปไสบัด
เป็นเป็นหมอน เดี๋ยวมันแห้งเอาไปก็ได้ไหม เอาผลเลยน้ำมันตื่นแล้ว เดี๋ยวไปอาบน้ำกัน น้ำหน่อยใบสองเครื่อง ไหวสองเครื่องปืน ปูน้ำเกิน บ๊ายบายจุ๊บ
สิไปไหว้จุดหยังพับผ้าห่มพื้นนั่นหนุ่มๆในห้องเอามาไว้ทั้งไหนเนี่ย พี่น้องคะ มะม่วงแผ่นคุณแม่ต้อมนะคะ มะม่วงแผ่นมะม่วงกวนพี่น้อง ปู สาธุ ต้นไม้แบบงามพี่น้องค่ะ เขียวขจี องค์ปู่นะคะ มีแผนอยากทำน้ำตกไว้ตรงนี้นะคะ ว่ามีโทรศัพท์มากพี่น้องคะ อันนี้ก็เป็น อ่าผู้ อ่าต้นนี้ยังกระเขาจะเอิญ งามงามพี่น้อง สวยนะคะสวยมาก หน้าบ้านนี่ อันนี้ตากแดดมันจะเหลืองจักหน่อยพี่น้อง